สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมจะพาไปชมในส่วนของรถคอกเพลาลอยนะคะคันนี้ใช้งานไม่ถึง 1 ปีนะคะบรรทุกได้ถึง 5 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ แต่งมาให้จัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ กับ TOYOTA REVO ตัวนี้เป็นหน้าหมูป่านะคะ เป็นตัว Entry เดี๋ยวพาไปชมพร้อมๆกันเลย มาชมกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้แต่งมาให้นะคะ ในส่วนของล้อหน้าก็จะเป็นในส่วนของแม็กเวลคู่หน้านะคะ จัดมาให้แบบพร้อมซิ่งแล้ว พร้อมบรรทุกอีกด้วยนะคะ จัดมาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างนะคะ ล้อหลังของเรานะคะ ปกติจะเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะคะ แต่คันนี้นะคะเราได้ในส่วนของล้อแม็กเพลาลอยมาให้ด้วย สายซิ่งไม่ควรพลาดนะคะ แต่งทั้งหน้าทั้งหลังมาให้เลยนะคะ จัดไปในส่วนของคอกนะคะของเรานะคะ เป็นคอกมาตรฐานนะคะ 10 ชั้นครึ่งจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะจ๊ะเป็นคอกแป๊บน้ำเงินค่ะ ถัดมามุดไปดูช่วงล่างกันนิดหนึ่งสำหรับช่วงล่างคันนี้บอกเลยว่าแน่น แน่นยังไงจ๊ะ มาดูกันเลยนะคะ โช้คของเรานะคะ จัดมาทั้งหมด 6 ต้นกันเลยทีเดียวนะคะแหนบนะคะสแลกตรงเตงนะคะ สกรีมีมาให้ครบ ดามกระบะล่างให้เรียบร้อยยางอะไหล่ มีมาให้เรียบร้อยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังของเรานะคะ เราก็แต่งในส่วนของเหล็กดามท้ายหลบป้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเหล็กแต่งนะคะ นี่สวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ที่สำคัญจดทะเบียนลงเล่มแล้ว เรายังให้วิศวะนะคะ ตรวจสอบนะคะ ให้เรียบร้อยลูกค้าออกไปตำรวจไม่จับแน่นอนจ้า อ่ะใครที่สนใจสำหรับคันนี้นะคะ เราบอกสเปคกันนิดนึงคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ เป็นหน้าหมูป่าตัว Entry นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ค่ะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้รถคอกเพลาลอยไว้บรรทุกนะคะคันนี้บรรทุกได้ถึง 5 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้ใช้งานไม่ถึง 1 ปีกับไมล์แค่ 40,000 กิโลนะคะ รีบโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ 0611781999 นะคะ จองวันนี้รับทันที 3,000 บาท